สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการล้างมอเตอร์สตาร์ทนะครับ อันดับแรกเราก็ขันน็อตเบอร์ 8 ตรงนี้ออกก่อนนะครับ 2 ตัว อุปกรณ์ในการล้างก็คือหลักๆก็คือเราจะใช้น้ำมันเบนซินในการล้างนะครับ โดยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำความสะอาดก็คือ หน้าสัมผัสของมอเตอร์สตาร์ทตัวนี้นะครับ มันจะเป็นคราบจาก ถ่านที่ผ่านการใช้งานนะครับ เราก็ ล้างออกให้สะอาดนะครับ เพื่อให้ไฟ กระแสไฟผ่านสะดวกนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนต่างๆ เราสามารถใช้น้ำมันเบนซินราด แล้วก็ใช้ลมเป่าได้เลยนะครับ อันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดนิดหน่อยนะครับ มาเช็คดูถ่านก็ยังเหลือ แล้วก็ ชิ้นส่วนต่างๆ พร้อมประกอบแล้วนะครับ มาดูที่โซลินอยด์นะครับ เราก็ใช้ กระดาษทรายในการขัด เพื่อให้ ไฟผ่านสะดวกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นคราบไฟอาร์คกันนะครับ แล้วก็การประกอบต้องใส่ฝั่งโซลินอยด์แล้วก็ฝั่ง ไฟเข้าให้ถูกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ